โอเคนะครับ อยู่ผมช่อง TU22 X2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมา หารหัสแล้วกันนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับ ว่าวันนี้พี่จะเอาอะไร เพราะว่าพี่เข้าไปดูแล้วพี่เห็นเขาลงของใหม่ด้วยนะครับน้องๆก็อันนี้อะไรอ่ะ สุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นลดราคา Roblox ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยววันเสาร์เรามาเจอกันครับ สุดสัปดาห์ อ๋อนี่ไงครับทุกคน39 บาทนะครับ ปกติ59นะครับอุ้ยลด20 บาท นี่นะครับ เดี๋ยวสุดสัปดาห์เรามาเจอกันครับ วันนี้ เขาเอาของลงใหม่พี่ก็จะมาดูนะครับว่าพี่จะเอาอะไรหรือว่าจะสุ่มดีครับทุกคน สุ่ม ไม่เอาดีกว่า นี่หาซื้อดีกว่าครับ แต่ว่าวันเสาร์เจอกันแน่นอนครับ เดี๋ยวเราได้เจอกันครับวันเสาร์ครับของลดราคาพี่ชอบ <laughs> ลดตั้ง20 บาทครับใครจะไม่เอาแล้วเนาะ <laughs> ก็ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาซื้อ ไก่ตันผลพระตื่นแล้วกันนะครับน้องโอเค นะครับ ก็ พี่จะมาซื้อไก่ตันผลพระตื่นแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ วันนี้แหละ ส่วน พวกสุ่ม เอาไว้ EP หน้านะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะจัดให้ครับ สุ่มครับหรือว่าใครอยากให้พี่สุ่มอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้ครับ แต่ว่าวันเสาร์ได้เจอกันแน่ๆนะครับ ก็สินค้าลดราคาเจอกันนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกเลยนะครับ นี่ สุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นลด ราคาบล็อกไม่ใช่ Blox Fruits Roblox นะฮะ เดี๋ยววันเสาร์ได้เจอกันครับ โอเค ก็โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะมาซื้อไก่ตันผลพระแล้วกันนะครับ วันนี้ไป ก็ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวพี่จะไปสอนเติมตังค์กันแล้วกันนะครับแล้วก็มีน้องๆถามมาหลายคนเหลือเกินนะครับ ว่าพี่โทรศัพท์เติมเงินยังไงครับ ก็ พี่จะพูดง่ายเลยครับ ก็อยู่มุมขวามือนะครับ ถ้าเป็นมือถือครับมุมขวามือครับแล้วก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างนี้ครับ ดูตามเมาส์พี่ครับหน้าหลักร้านค้าเติมเงินบัญชีชั้นนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ กดเข้าไปที่หน้าเติมเงินได้เลยครับน้อง ก็นี่ครับหน้าเติมเงินก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่เติมเงินได้เป็นเขาก็จะมีคลิปสอนด้วยนะครับน้องๆก็ลองเข้าไปดูกันเอาเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ลิงก์ซองอังเปาครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับหน้าสอนเติมตังค์ครับ วันนี้นะครับพี่จะมาสุ่ม ไก่ตันผลพระตื่นนะครับน้องโอเค พี่ขออนุญาตไปเติมตังค์กันนะครับน้องไปเติมตังค์ดีกว่าไปเลย โอเคนะครับน้องตอนนี้พี่ได้เติมตังค์ครับ59 บาทนะครับ วันนี้ที่พี่จะมาเอาก็คือ ไก่ตันผลพระนะครับ วันนี้ มาสุ่มดีกว่า ถ้าใครอยากพี่สุ่มอะไรก็ลองคอมเมนต์มาครับ แต่วันเสาร์ได้เจอกันแน่ๆครับ ลดราคานะครับ เดี๋ยวเราได้เจอกันครับ โอเคมาตอนนี้มาขอสุ่มไก่ตันผลพระกันแล้วกันนะครับ โอเคมา นี่นะครับแล้วก็ได้รหัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเฮ้ยนึกว่าจะเกรียนนะเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้พี่ได้รหัสมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไก่ตันผลพานะครับก็โอเครหัสก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในหน้าเกมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับทุกคนโอเคครับก็มีประมาณนี้เดี๋ยวนะครับก่อนอื่นนะครับก็มีน้องๆ FC ของช่อง TU22 นะครับก็เขา มาแจก ID ให้นะครับ ก็มีเขาไปแจก ID ให้นะครับ ก็ รอดูท้ายคลิปนะครับรอชมท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวพี่จะเอามาแจกนะครับก็เป็น FC นะครับเขาก็ฝากเอามาแจกนะครับฝากเอามาแจกให้ FC ของ TU22 นะครับโอเคก็มีประมาณนี้ครับส่วนใครที่อยากได้ ID ที่มี FC แจกนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะเอาให้ดูท้ายคลิปนะทุกคนส่วนใครได้นะครับก็อย่าลืมทักไปขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับมีประมาณนี้ครับโอเคไปดูหน้าเกมดีกว่าครับโอเคครับไปโอเคนะครับน้องๆตอนนี้พี่ก็ได้ใส่รหัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าเกมพร้อมกันดีกว่าครับไปกดเลย โอเคครับรหัสเข้าได้นะครับ ก็เข้าไปที่Blox Fruits มาลุ้นกันครับว่าเขาจะให้เป็น ID ผลพระตื่นหรือเปล่านะครับ ก็ได้เวลตันนะทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนไปดูพระนะครับก็ขออนุญาตเข้าไปดูพวกไอเทมกันเลยครับก็ อันนี้เขาเรียกว่าดาบโยรุใช่ไหมทุกคนแล้วก็มีเคียวด้วยนะครับก็ ประมาณนี้นะทุกคนนะ มีประมาณนี้ครับผลก็มีประมาณนี้ครับส่วนค่าพลังขออนุญาตเข้าไปดูนะครับ โอ้โห ค่าพลัง พลังผลปีศาจเวล1ครับทุกคนโอ้โห เขาอัพดาบเป็นส่วนใหญ่นะครับโอเคไม่เป็นไรครับ งั้นID นี้นะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้แล้วกันนะครับก็ รอชมท้ายคลิปนะครับก็จะแจก2 ID ครับเท่ากับว่าวันนี้ก็จะแจก2 ID นะครับน้องๆก็มี น้องคนนึงเขาฝากมาแจกด้วยครับก็รอชมแล้วกันนะครับโอเคก็มีประมาณนี้ครับ มา ก็ไปชมเลยดีกว่าครับ อย่างแรกคือเขาเรียกผลอะไรเนี่ย เอาอย่างแรกกด โอ้เราจะได้ผลมาตื่นแล้วนะครับ ผล ก็ได้อยู่นะครับผลมาตื่น ราคา59 บาทถือว่าไม่แรงนะครับ ก็มีประมาณนี้ทุกคนก็ที่ผมจะมาให้ดูก็ มันก็มีประมาณนี้ครับ มันก็นะครับ ก็มาซื้อให้ดูอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผลมาตื่นนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าได้ผลแล้วก็ดาบยูรูนะครับ ตายตายตายโอเคครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนใครที่อยากได้ดีนี้ครับ พี่ก็ขอสัก เอาพี่ขอสัก60ไลค์แล้วกันนะครับสำหรับ ID นี้ครับ ส่วน ID ที่มี FC ที่แจกให้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้มุมขวามือนะครับ ส่วนใครที่ได้ไปก็อย่าลืมทักไปขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับก็มีประมาณนี้ ก็ต้องขอขอบคุณน้องปะจูด้วยนะครับ ที่แจกให้นะครับสำหรับอีก ID หนึ่งครับ ก็ลองเข้าไปสุ่มกันเองครับว่าเป็น ID อะไรครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้มุมขวามือแล้วกันนะครับ น้องก็วันนี้มีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ ID พี่นะครับ พี่ขอแค่60ไลค์เองนะครับทุกคนก็ช่วยกดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกให้ในคลิปหน้านะครับ ส่วนใครที่ได้ ID พี่ขอย้ำอีกรอบนะครับ ส่วนใครที่ได้ ID ของน้องปัจจูไปนะครับ ก็อย่าลืมทักไปขอบคุณพี่เขานะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็มีประมาณนี้แหละครับ น้องๆก็ส่วนใครที่อยากได้แบบพี่นะครับ หรือว่าขี้เกียจรอพี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์พิกัดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับน้องๆก็ มีประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยครับสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องๆก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปละไว้เจอกัน